ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าเอ่อมา สนใจธรรมะได้ยังไงครับ
ค่ะก็พอดีมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นกัลยาณมิตรนะคะเขาชวนไปคอร์สอาจารย์ประเสริฐนานแล้วอะค่ะและทีนี้เนี่ยเผอิญเป็นคนคริสต์อะนะคะก็เลยไม่ค่อยทราบอะไรเกี่ยวกับพุทธเลยทีนี้เนี่ยได้ฟังเกี่ยวกับอริยมรรคมีองค์แปดครั้งแรกในชีวิต พอฟังปุ๊บใจมันเหมือนตื่นอะค่ะคือเหมือน เหมือนรู้สึกว่า เราเสียเวลาอะไรในโลกตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันตื่นมากอะค่ะหลังจากนั้นก็เหมือนนอนไม่หลับ <laughs> ใจก็นึกถึงว่าเออเนี่ยสนใจทางด้านนี้แล้วก็อยากจะออกจากสังสารวัฏอะค่ะณวันนั้นน่ะนะคะ
อืมอนุโมทนาอนุโมทนาครับ
และหลัง นั้น
ครับ
สาธุค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มปฏิบัติธรรมก็คือมาทำอานาปานสติก่อนนะคะแล้วก็มาดูเวทนาทางกายก็จะเห็นการเกิดดับของเวทนาทางกายเยอะมากอะค่ะก็คือทุกทุกอย่างมันเป็นไตรลักษณ์คือเห็นว่ากายมัน มันเป็นแต่แบบเหมือนเป็นฟองอากาศอะค่ะที่มันแบบผุดผุดโผล่โผล่ผุดผุดโผล่โผล่อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ดีมากครับดีมากครับ
แล้วหลัง <laughs> ค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นฐานจิตเองอะค่ะก็คือก็จะไม่เห็นเสียงพูด เยอะมากก็เห็นแบบคือตอนกลางคืนก็จะนอนไม่หลับอะค่ะเพราะว่าก็จะได้ยินเหมือนมันเป็นเสียงพูดตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็แรกๆก็ใจไม่ค่อยเป็นกลางแต่หลังจากนั้นสักพักหนึ่งคือเหมือนกับ ถึงจุดจุดหนึ่งมันเห็นบ่อยจนรู้สึกว่า จิตเองอ่ะมันก็ไม่ใช่เราเพราะเราอยากจะห้ามมันก็ห้ามไม่ได้อะค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนอาการของจิตที่เป็นพูดภาคอะค่ะมันก็จะน้อยลง นะคะก็ทุกวันนี้ก็เหมือนกับกลับมารู้สึกตัวค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นเหมือนอ่ามันจะมีความรู้สึกคล้ายๆกับ คือเสียงพูดเนี่ยมันก็จะไม่ได้เสียงดังเหมือนเมื่อก่อนมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับฟองอากาศเหมือนกันนะคะที่มันผุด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 ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับโอเคดีมากเลยและ
ค่ะแล้วก็มันจะมี
สำสำหรับวันนี้คำคำถามคือ
<laughs> ค่ะคำถามคือก็คือเอ่มก็ปฏิบัติมาไม่นานมากอะนะคะแต่ว่าก็เดินทางนี้อยู่แต่ทีนี้เนี่ยคือบางครั้งคือจิตเนี่ยมันเราบังคับเขาไม่ได้เราก็จะเห็นว่าเออเขาก็จะมีการหลงเข้าไปในอารมณ์บ้างบ่อยเหมือนกันแต่บางครั้งเขาก็จะเหมือนกับมีสติรู้ตัวเองอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นว่าเออความรู้ตรงนั้นเนี่ย มันก็ไม่ใช่เราเพราะว่าเราอยากรู้เราอยากเห็นหรือเราอยากให้มีสติมันก็ไม่ได้ ทีนี้ณวันนี้ค่ะคือถามว่ามันก็ยังไม่ได้ถอดถอนความเป็นกายอย่างแท้จริงถึงแม้เราจะเห็นอย่างนี้เพราะว่าเวลาบางทีเราป่วย เราก็ยอมรับความป่วยได้นะคะแต่เราก็ยังเห็นว่าจิตมันก็ยังไปแบบเหมือนกับตัวกายเนี่ยเรารับได้ เอ่อความทุกข์ทรมานของเวทนารับได้ แต่ตัวจิตที่ยังเป็นห่วงกายมันก็ยังเห็นอยู่เป็นขณะขณะอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะขอความคำแนะนำนะคะคุณDungtrin
โอเคครับช่วยปิดไมค์เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ อันดับแรกเลยนะที่จะให้ทำไว้ในใจนะครับไอ้
ค่ะ
ยางยางเหนียวหรือว่าความยึดมั่นถือมั่นในกายในใจนี้เนี่ยมันไม่ได้ถอดถอนกันง่ายๆนะมันมันต้องค่อยเป็นค่อยไปอย่างที่ทำกันอยู่เนี่ยนะอย่างที่คุณสาริสาทำอยู่บอกว่าไม่นานเนี่ยแต่ว่าสามารถเห็นว่ามันผุบผุบโผล่โผล่อะไรได้เนี่ยนี่ก็นับว่าดีนี่สิ่งที่เราต้องสำรวจ นะก็คือว่า เวลาที่เรา บอกว่าเราเจริญอานาปานสติ ถามตัวเอง บ่อยๆนะอันนี้เป็น เหมือนกับไกด์ไลน์นะเหมือนกับเป็นโรดแมพที่พระพุทธเจ้าประทานไว้ คือว่า ตอนที่เรารู้สึกถึงลมหายใจเข้าหรือออก เรารู้สึกถึงความเป็นอิริยาบถปัจจุบันควบคู่ไปด้วยไหมถ้าหากว่าหายใจเข้าออกแล้วแล้วมีความรู้สึกถึงไอ้ภาวะทางกายนะท่าทางกำลังเป็นอย่างไรอยู่เนี่ยนะอันนี้ถือว่ามี เบสิกมีฐานที่จะคุมสติให้อยู่กับเนื้อกับตัวได้ดี นะอันนี้อันดับแรกเลยเอ่อ หมายความว่าไงหมายความว่า จะเห็นตัวเวทนาสุขทุกข์หรือจะเห็นความฟุ้งซ่านมันผุบผุบโผล่โผล่ยังไงก็ตาม มันจะมี เอ่อ มันจะมันจะมีกรอบ นะไม่หลุดออกจากกรอบนั้นคือเนี่ย สภาวะทางกายกำลังปรากฏอย่างไรอยู่เนี่ยนะไอ้สภาวะผุบผุบโผล่โผล่มันก็จะเป็นสภาวะผุบโผล่โผล่โผล่ที่ปรากฏอยู่ในกายนี้ไม่ออกนอกขอบเขตไปไหน นะ ทีนี้พอเราเห็น ทั้งทั้งสภาวะทางกายแล้วก็ภาวะการปรุงแต่งเป็นสุขทุกข์หรือว่าเป็นฟุ้งซ่านทางจิตว่าอยู่ในขอบเขตของกายนี้นะแล้วก็มันมันทำงานไปด้วยกันควบคู่ไปด้วยกันกับลมหายใจเข้าออกนี้เนี่ยนะ ผลคือเวลาที่ อะไรก็ตามจะเกิดขึ้นกับร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นร่างกายของเราหรือเป็นร่างกายของคนอื่น นะมันจะมีสติรู้ว่าสักแต่เกิดขึ้นกับรูปไม่ใช่เกิดขึ้นกับตัวเราไม่ใช่เกิดขึ้นกับบุคคลเราเขา อันนี้สำคัญมากๆนะเอ่อถ้าเราสามารถทำความเข้าใจตรงนี้ได้ สิ่งที่มันจะตามมาเนี่ยมันเห็นผลประจักษ์อยู่กับตัวเองโดยไม่ต้องไม่ต้องอ้างอิงกับใครเลยนะ มันจะรู้เลยว่าเราเห็นกายใจนี้โดยความเป็นรูปนามเกิดดับจริงๆไม่ใช่เอ่อเห็นแค่ ไอ้ภาวะผุบผุบโผล่โผล่ชั่วคราวแต่เห็นเข้าไปที่ที่ตั้ง ของอุปาทานเดิมเนี่ยอุปาทานมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ร่างกายนี้เดิมอุปาทานตัวตนอยู่ตรงไหนมันอยู่ที่จิตใจนี้ความรู้สึกนึกคิดนี้นะเราวัดผลการปฏิบัติการเจริญสติกันตรงนี้แหละ ถ้าหากจะเกิดอะไรขึ้นกับภาวะทางกายภาวะทางจิตแล้วเรายังแคร์เรายังถือมั่นว่ามันเกี่ยวกับเรามันเป็นตัวเราหรือว่าเรากำลังจะมีอันเป็นไปอย่างไรนะ อย่างนั้นแสดงว่าสติของเรายังคุมมาไม่ยังยัง สติของเราเนี่ย ยังไม่เห็น เข้าไปที่ฐาน ของอุปทานนั้นนะคือมันยังเห็นแค่ ภาวะชั่วคราวที่ มันเดิมมันอาจจะไม่ได้ยึดก็ได้ว่าเป็นตัวเรายกตัวอย่างเช่นไอ้ภาวะความคิดฟุ้งซ่านเนี่ยที่มันป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บเนี่ยถ้าเห็นชั่วครั้งชั่วคราวนะเราจะรู้ไม่รู้สึกว่ามันเป็นตัวของเราอยู่แล้ว แต่ไอ้ที่รู้สึกว่าเป็นตัวของเราจริงๆอยู่ตลอดเวลาก็คือกายนี่แหละรู้สึกมาตั้งแต่เกิดเลยแรกเกิดเลยนะถ้าหากว่าเราผ่านด่านนี้ไม่ได้ มันก็ไม่สามารถที่จะไปถึงด่านต่อไปเช่นกันนะด่านคือจิตด่านคือความคิดเนี่ยที่เราจะถอดถอนความรู้สึกในตัวตนออกไปเนี่ยนะไม่มีทางเลยแต่ถ้าสามารถที่จะถอดถอนความรู้สึกว่ามีกายเป็นเรามีเราเป็นกายได้อันเนี้ยมันค่อยไปต่อ แล้วที่จะมั่นใจว่าเราถอดถอนความรู้สึกนะว่ากายนี้เป็นตัวเราได้ชัวร์ๆก็คือนะเราต้อง มีสติ รู้สึกถึงอิริยาบถปัจจุบันให้ได้ก่อน และให้ได้เป็นปกติสม่ำเสมอนะวิธีที่จะเห็นให้ได้เป็นปกติสม่ำเสมอพระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นขั้นหนึ่ง สอง สามไว้อยู่แล้วคือเห็นลมหายใจให้ได้เรื่อยๆว่ากำลังเข้าออกอยู่นะ กำลังมีลมหายใจยาวมีลมหายใจสั้นอยู่ในกายนี้ ถ้าเราจับจุดตรงนี้ถูกนะว่าเราเห็นว่าลมหายใจกำลังเข้ากำลังออกกำลังยาวกำลังสั้นอยู่ในอิริยาบถปัจจุบันนี้ในที่สุดอิริยาบถนี้มันจะกลายเป็นร่างกายนะที่มีความต่อเนื่องในจิตของเราในการรับรู้ของเรานะแล้วร่างกายนี้มันจะค่อยๆปรากฏโดยความเป็นรูปจริงๆโดยความเป็นไอ้ของที่มันไม่มีบุคคลไม่มีเราเขาอยู่จริงๆนะเป็นอะไรกลวงๆที่ข้างในเนี่ยแฝงอยู่ด้วยความรู้สึกนึกคิดและจิตใจนะที่เป็นภาวะผู้รู้ผู้ดูอยู่เนี่ย นะตรงตรงนี้เนี่ยมันจะเอ่อเอาชัวร์ได้นะครับคือเราจะเห็นเลยว่ายิ่งเห็นภาวะทางกายโดยความเป็นรูปชัดขึ้นเท่าไหร่ อารมณ์ที่จะไปยึดติดว่ากายนี้เป็นเรากายนี้เป็นของเรามันยิ่งเบาบางลงเท่านั้นนะอันนี้คุณสริสาเข้าใจนะลองเปิดช่วยช่วยเปิดไมค์นะครับ
ค่ะเอ่อเข้าใจค่ะ เพราะว่าเอ่มช่วงแรกๆอะค่ะคือเราก็ใจไม่เป็นกลางพอเราเห็นแรกๆเนี่ยก็ใจก็ติดอยู่กับกายนะคะแต่พอเห็นไปบ่อยๆอะค่ะคือมันมันเหมือนมันเบาบางลงแต่มันก็ไม่ได้ว่า
สม่ำเสมอ
คือหาย
อืม
อ่าใช่ค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่อะค่ะก็คือเหมือนเราก็เห็นแล้วแล้วเราเหมือนเรามันรู้จากความเข้าคือมันเหมือน รู้จักความรู้สึกและเห็นจากความความรู้สึกทุกอย่างอะค่ะแล้วก็เห็นว่าโอเคมันไม่ใช่เราแล้วก่อนหน้านี้มันก็จะเห็นว่ามันมีคนที่คอยที่จะไปดูไปรู้กายและใจ แต่หลังๆเนี่ยก็ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติอะค่ะก็คือจะไม่ได้ไปแบบ จ้องในการเจริญสติเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งก็จะเหมือนกับ อยากอยากมีสติตลอดอะค่ะมันก็จะมีเหมือนผู้ที่จะไปดูจะไปเอาหรือว่าอยากที่จะได้ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเห็นในจุดนี้ตอนนี้ก็เลยเหมือนแบบ ปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติอย่างที่เขาเป็นแต่ว่าก็ก็รู้อยู่เห็นอยู่ว่าเออมันไม่เที่ยงเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ตลอดเท่านั้นเองอะค่ะ
อืมโอเคงั้นก็
ส่วนลมหายใจ
ครับ
ค่ะ
ครับครับเชิญเชิญครับเชิญครับ
ค่ะ ขอโทษค่ะค่ะก็คือส่วนลมหายใจเนี่ยคือเดี๋ยวนี้ค่ะเอ่อจะไม่ค่อยรู้เป็นลมเข้าลมออกยาวสั้นแล้วอะค่ะมันมันเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนรู้พร้อมทั้งตัวอะค่ะมันเหมือนเป็น เป็นเหมือนเอ่อ จะเรียกว่าพูดถึงก็เรียกยากเหมือนกัน มันจะกลายเป็นเหมือน เอ่มอากาศอย่างเงี้ยค่ะที่มันเหมือนเป็นฟองอากาศหรือเปล่าไม่แน่ใจอะค่ะมันเป็นเหมือนกระแสพลังงานอะค่ะ ที่ที่มันสั่นสะเทือนไปทั้งตัวอะค่ะ
โอเค
คือทุกวันเนี้ยมันก็จะอยู่กับพลัง
คือคืออ่า เดี๋ยวมันมีสองประเด็นนะประเด็นแรกคือว่า
งานค่ะ ค่ะ
ความสม่ำเสมอนะที่อาจจะยังเห็นไม่ได้ต่อเนื่องคงเส้นคงวาอะไรแบบนี้นั่นเป็นเรื่องของกำลังนะครับแล้วอีกอันนึงอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของลมหายใจที่เราเห็นเหมือนเป็นฟองอากาศหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่อันนั้นน่ะคือโฟกัสของสติเนี่ยมันไปจับอยู่ที่จิตแทนนะมันมันไม่ได้ลมหายใจเนี่ยไม่ได้หายไปมันไม่ได้คือลมหายใจจะหายไปได้มีกรณีเดียวคือได้ ฌานถึงขั้นจตุตฌานจตุตฌานนะครับ นอกนั้นเนี่ยลมหายใจมันยังปรากฏอยู่เสมอเพียงแต่ว่าโฟกัสของสติเราจะไปรู้หรือไม่รู้เท่านั้นเองถ้าหากว่าเรารู้สึกเหมือนกับ ว่างเวิ้งว้างเหมือนกับเป็น ลมหรืออะไรที่มัน คล้ายๆลมมันจะกว้างขึ้นหรือว่าไม่ปรากฏเป็นสายอะไรแบบนั้นน่ะนั่นคือโฟกัสเลื่อนมาที่จิตจิตของเราเองนะจิตที่ว่างจิตที่สบายจิตที่มีความสงบนะก็เราเรานิยามให้ถูกนิดนึงเมื่อเรารู้ลมหายใจไปจนกระทั่งมันมารู้ที่จิตนะเราก็ดูจิตต่อนะครับพอ เราสามารถเห็นได้ว่าจิตของเรามีความสงบได้นานแค่ไหนก่อนที่มันจะเคลื่อนกลับมาคิดกลับมานึกถึงไอ้โลกรอบตัวใหม่นะเราก็จะเห็นความไม่เที่ยงของจิตตามที่เราเห็นเคยเห็นความไม่เที่ยงของกายได้ไปด้วยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม